สวัสดีคุณผู้ชมชาวช่องแสงแรกที่เป็นกำลังใจกันอย่างเหนียวแน่นนะคะหนึ่งล้าน Subscribe เย้ เราจะเล่นกันสนุกสนุกยาวๆไปนะคะ วันนี้ขออภัยเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า เสียงเซ็กซี่มากเลย วันนี้ก็ยังจะมาแชร์ประสบการณ์ในการท่องโลก YouTube และท่องโลกออนไลน์ตามไล่ล่า มนุษย์ที่เขาประสบความสำเร็จนั้น เขาแตกต่างจากเราอย่างไร ทำไมผลลัพธ์ของเขามันถึง ห่างจากเรามากมายเหลือเกิน เราอยากจะตามไปดูค่ะ และก็วันนี้ได้มาหลายเรื่องเลยนะคะ เอาแล้วแต่ว่าจะนึกเรื่องไหนได้ก็จะไหลยาวๆไป ไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะคะ สัญญาเพราะว่าเกินนั้นแล้ว มนุษย์ จะ ความสนใจจะน้อยลงนะคะ เอาข้อแรกเลยค่ะ เราต้องสงสัยก่อน อันดับแรกเราเนี่ยแหละ ที่เราท่องไป ส่องเขาน่ะ เขามี อะไรที่ต่างจากเรา ปรากฏว่าในเบื้องกายภาพที่เราเจอ เขาก็ครบ สามสิบสอง เหมือนเรานี่แหละ เราก็ สามสิบสอง ทำไมผลลัพธ์ถึงต่างกัน เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ สิ่งที่เขาไม่เหมือนเรา ก็คือเขาทำไม่เหมือนไง อาชีพต่าง รายได้ก็ต่าง บางครั้งอาชีพเหมือน อ่า เริ่มลึกเข้าไปอีกแล้วนะ อาชีพเหมือนทำไมความสำเร็จถึงต่าง จุดนี้แหละที่ไปเจอแล้วเอามาฝากค่ะ สิ่งที่คนสำเร็จเขาทำกัน เขากล้าที่จะออกมาจากคอมฟอร์ตโซน เขากล้าที่จะเลือกเดินบนเส้นทางใหม่ที่เขาไม่เคยเดิน เพราะเส้นทางเดิมให้ผลลัพธ์ ที่มันไม่โดนใจเขา มีช่องหนึ่งค่ะที่เขาไปสัมภาษณ์ไบรอัน เทรซี่มา ไบรอันบอกว่าคุณลองเขียนเป้าหมายคุณดูนะคะว่า สิ่งที่คุณอยากให้มันเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ ภายในระยะเวลาที่ เอากำหนดสมมติเราเอากำหนดเอง ห้า เดือน คุณลองลีดออกมา ห้า เดือนเนี่ยคุณอยากจะได้อะไร หนึ่ง รายรับต่อเดือน หนึ่งแสน บาทไหม ตื่นเต้นไหม สำหรับมนุษย์เงินเดือนตื่นเต้นนะ รองเท้าสวยๆ สักคู่หนึ่งไหม คู่ละแพงๆ กระเป๋า หรือรถยนต์ หรือซื้อบ้านเลยไหม อะไรแบบนี้นะ คุณลิสต์ออกมาเลย สิบสอง รายการ แล้วพอคุณ list แล้วเนี่ย คุณลองเอามาตั้งเป็นเป้าหมายคุณสิ ว่าถ้าไอ้นี่มันเกิดขึ้นนะ สิบสอง choice นะ คุณเลือกมัน number one ที่มันกระแทกใจกระเทือนใจสั่นสะเทือนน่ะ เราเรียนเรื่องกฎแรงดึงดูดอยู่ใช่ไหม ช่องเราเป็นเจ้าแม่กฎแรงดึงดูดประเทศไทยสายเสกนะ เอาขึ้นมาหนึ่งอันสิมันสะเทือนไหมอะไรแบบนี้เนาะ อ้าวถ้ามันสั่นสะเทือน ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะอันนี้นะ ฉันจะเป็นยังไงนะวันนั้นน่ะ เออ เอาความรู้สึกแบบนั้นมาใช้ ไบรอันเทซี่บอกว่าคุณจะได้นะ ได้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  คือเขาได้ทุกข้อน่ะ แต่ว่าวันเวลาอาจจะไม่ไม่เป๊ะ แต่เขาตาม คือตามไล่ล่า พิชิตเป้าหมายให้สำเร็จไปทีละอัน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  อาจจะเล็กไปหาใหญ่อะ หลังจากที่เราได้เป้าหมายที่มันใช่ที่มันเป็นตัวเราที่มันสั่นสะเทือนเราแล้วเนี่ย เราต้องมีโครงสร้าง เครือข่ายหรืออะไรที่มันเป็นระบบโครงสร้างในสมองนะ ที่มันจะสร้างทางให้เราไปถึงเป้าหมาย สมมุติว่าคุณเลือกช้อยเงิน หนึ่งแสน บาทต้องเกิดขึ้นภายใน ห้า เดือนนี้เท่านั้น แล้วอะไรที่คุณถนัดที่คุณจะเสกสร้างมันขึ้นมาเพื่อให้มันได้เงิน หนึ่งแสน บาทภายใน ห้า เดือน อันนี้เข้าใจใช่ไหม อันนี้คือสมมุตินะ ถ้าคุณอย่างอื่น ขั้นตอนการไป มันก็จะเป็นอันอื่นถูกไหม เพราะว่าเป้าหมายแต่ละอัน การที่เราจะเดินไปสู่เส้นทางนั้นไปเอาสิ่งนั้น ทักษะที่เราจะพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพื่อไปให้สอดคล้องให้ตามเส้นทางเพื่อไปถึงเป้าหมายไม่เหมือนกัน สมมติถ้าคุณจะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่เก่งที่สุด ที่ฉันต้องพิชิตหัวใจของแม่ค้าออนไลน์ทั่วประเทศให้ได้ภายในห้าเดือน คุณจะต้องต้องทำอะไรถูกไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหม มันจะไม่เหมือนกับคุณอยากจะได้กระเป๋าแพงๆใบละแสนบาท อย่างนี้ไม่เหมือนนะ หรืออยากจะซื้อรองเท้าแพงๆสักคู่ละห้าพันสิอย่างเงี้ย วิธีการเสกสร้างไปหาสิ่งนั้นไม่เหมือนกันนะ เพื่อที่จะ พัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาทักษะเพื่อให้คู่ควรกับเป้าหมายเออแบบนี้ แล้วถ้าคุณ อีกอันนึงเนาะ คุณต้อง เวลาของคุณทั้งทั้งหลาย คุณอย่าไปเสียเวลากับสิ่งที่มันไม่ ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณจะไปนะ มันเสียเวลา มันเสียเวลา มันเสียอารมณ์ มันเสียเส้นทาง มันเสียเวลานั่นแหละ เออ ไม่ต้องไปเยินเยอะ แล้วสิ่งที่จะบอกคุณว่าอะไรล่ะที่มันจะมาบอกฉันว่าเนี่ย ฉันเสียเวลาแล้วนะ สติ สติรับรู้ สติ ที่มันแรงกว่าสตินะ บอกให้เลย คือสะกดจิตตัวเองเลย สะกดจิต สะกดจิตแรงๆ เพื่อให้เราโฟกัสเป้าหมายของเราเนี่ย พลังสะกดจิตเท่ากับพลังโฟกัส พลังโฟกัสแรงๆ คุณจะเร่งปฏิกิริยา เพื่อให้ร่างกาย เพื่อให้ มวลสสารพลังงานกระทบชิ่งกัน ห้าสิบ ล้านเซลล์ มันจะเป็นพลังงานก้อนเดียวเพื่อที่พุ่งไปหาเป้าหมายของคุณอ่ะ มันจะเป็นทางด่วน มันจะเร็ว ควอนตัมฟิสิกส์ อันนั้นเลย ระเบิด ระเบิดตัวตนอ่ะ ระเบิดวิญญาณอ่ะ พุ่งทะยานเข้าไปหาเป้าหมาย อีกอันหนึ่งนะ ที่แรงที่สุดเลย ความเชื่อ อย่าเชื่อแบบ ธรรมดา normal อย่าไปเอามาใช้ สายเสกมันต้องเชื่อแบบ เอาชีวิตเป็นเดิมพัน สายเสกต้องเล่นแบบนั้นนะ ต้องเชื่อแรงๆว่าฉันต้องทำได้แน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เล็กๆไม่ต้องเอามาเล่น มันเป็นเปอร์เซ็นต์ขี้หมามาก ไม่ต้องไปเอามาใช้ อันนั้นมันสายอื่นเขา สายเราทางด่วนทางลัดจับวาง เชื่อแรงเท่าไหร่นะ มันได้เท่านั้นเลย อันนี้คือมี เดี๋ยวมีผลลัพธ์ค่อยเอามาโชว์ดีกว่านะคะ อันนี้เราแค่นะ แค่ไปส่องทางคนสำเร็จนะ เรายังรู้ลึกรู้แบบ รู้ได้เนียนขนาดนั้นเลยอะ มัน มันสนุกมากเลย วิธีไปส่องคนสำเร็จแล้วเขาทำอะไร แล้วเขา แล้วเขาได้ผลลัพธ์แบบมหาศาลน่ะ และเขาก็บอกด้วยนะ คือก่อนที่เขาจะเสกสร้างทางขึ้นมาเพื่อให้เขาได้ผลลัพธ์แบบนั้นน่ะ เขาก็ล้มลุกคลุกคลานมาเหมือน เหมือนพวกเราเราทั้งหลายแหละที่กำลังเริ่มต้นนี่แหละ เพราะทุกคนนะ การที่เขา ไปเป็นคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ขึ้นน่ะ เขาต้องสร้างทางที่มันเป็นทางที่ใช่ที่มันเป็นทางที่รักที่มันเป็น เลือดเนื้อจิตวิญญาณของเขาเลยนะ เพราะเขาทำงานเหมือนไม่ได้ทำงาน ความหมายอันนี้ ลึกซึ้งนะ คำว่าทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานคือเขาอยู่กับสิ่งนั้นน่ะ ทั้งยามหลับและยามตื่นน่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบเขาไม่ได้เหนื่อย มันมีความสุข มันทรงพลัง มันจนเป็นเนื้อเดียวกับตัวเองจนฉันไม่ได้รู้สึกว่าฉันทำงานน่ะ เออ แบบนั้นแบบนั้น แล้วคุณจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเนื้องาน กับผลลัพธ์ กับอันโน้นมาใส่อันนี้ โอ้โห ได้ได้ คุณต้องทำได้นะ อันนี้คือส่ง ส่งพลัง ส่งความรู้สึก ส่งกระกระแสจิต สะกดจิตคุณนะ บอกให้เลยนะ คุณมองตาช่องแสงแรกให้ดีนะ อันนี้แค่ แค่ส่งแบบเบสิกนะ ไม่ว่าคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จแค่ไหน ถ้าคุณต้องการ มันเป็นความต้องการของคุณ คุณทำได้ทุกอย่าง เพราะคุณก็คือมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกับคนที่เขาสำเร็จเหมือนกัน คุณกับเขาไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย สิ่งที่คุณขีดเส้นตัวเองไว้ว่าคุณไม่เหมือนเขา ว่าคุณ เพราะคุณ สะกดจิตตัวเอง ว่าคุณ ไม่มีทุน ฉันทำไม่ได้หรอก สิ่งแวดล้อมฉันเป็นแบบนี้ ฉันจะทำเงินแสนเงินล้านได้อย่างไร คุณใช้คำพูดใช้สิ่งแวดล้อม สะกดจิตตัวเอง ถ้าคุณอนุญาตตัวคุณเองนะ คุณทำได้ทุกอย่าง คนสำเร็จเขาไม่มองสามวันห้าวันเจ็ดวัน เขาเล่นกันตลอดเดิมพันกันทั้งชีวิต ชาตินี้ไม่ได้กูเล่นชาติหน้า คนสำเร็จเขาลงสนามแบบนั้น เขาเอาวิญญาณนั้นลงสนามแข่ง เขาไม่ได้แข่งกับใครใครหน้าไหนบนโลกใบนี้เลย เขาแข่งกับนิสัยเขาตัวเขาเอง ซึ่งนิสัยเดิมมันไปถึงความสำเร็จระดับ ห้าล้าน สิบล้าน ร้อยล้านไม่ได้ เขาถึงแข่งกับนิสัยตัวเองเพื่อไปเป็นคนนั้น คนนั้นทำงานแบบไหน จิตวิญญาณแบบไหน ร่างกายแบบไหน เซลล์สะเทือนแบบไหน คนสำเร็จเป็นแบบไหน คุณเข้าไปสิงได้เลย แต่ก่อนที่คุณจะเข้าไปสิงเขา ถามตัวคุณเองก่อนว่าคุณพร้อมที่จะเอาไหม ถ้าคุณพร้อมที่จะเอา สิ่งแรกที่คุณจะทำคือ ตัดสินใจ โอ้โห วันนี้มาแพงมากเลย สิ่งที่ตัดสินใจ นี่คือบันไดขั้นแรกของการออกเดินทาง แล้วคุณจะออกเดินทาง คุณจะเจออุปสรรคขวากหนาม แผ่นดินจะร้อน ฟ้าจะร้อง ฝนจะตก สะเทือนเลื่อนลั่น สิ่งแวดล้อมของคุณจะเปลี่ยนไปทั้งหมด คุณทำใจให้มันใหญ่พอที่จะชนกับแรงเสียดทานได้ไหม คุณต้องฝึก การฝึกจิตมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย เจอ เจอ อ่า ความล้มเหลว next เจอสิ่งโน้น แก้ไขปัญหาเดินต่อ เจอสิ่งนี้มันยากหลบเดินต่อ เจอนู่นนั่นนี่เสียง เป็นราชสีห์นะ อย่าสนใจเสียงหมาเห่า เด็ดขาด เราต้องออกเดินทาง เราเป็นนักสู้ เราเป็นนักสร้าง เราเป็นนักเสก เราต้องเสกสร้างเส้นทางชีวิตของเราเอง ตัดสินใจแล้วใช่ไหม ตัดสินใจแล้วไม่ออกเดินทางก็มีนะ เพื่อนๆ มีเต็มประเทศ ฉันตัดสินใจแล้วก็ตัดอยู่นั่นแหละ แต่ไม่กระโดดลงไป ถ้าคุณเจอนกเกาะอยู่ตรงไม้รั้วไม้สี่ตัว สามตัว ตัดสินใจบิน หนึ่ง สอง สาม ตัดสินใจบิน ถามว่าเรือนกที่เกาะอยู่บนไม้รั้วไม้กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม หมดเวลา ตอบค่ะ เหลือครบทุกตัวเลย เพราะตัดสินใจแต่ไม่บินไง เก็ตไหม ข้อต่อไปนะ ก็อันเดิมๆที่เคยเล่ามา แต่ว่าจะส่งพลัง จะส่งให้คุณเป็นคนที่ส่งพลัง สะกดจิตคุณ ให้ส่งพลังของฟรีดีๆมีอยู่บนโลก ถ้าคุณมองเห็น ถ้าคุณเป็นคนจริง เป็นตัวจริง คุณจะมองเห็นคนจริง ถ้าคุณไม่ใช่ มันมากระแทกตรงนี้ คุณก็มองไม่เห็น กฎแรงดึงดูด จะเจอกฎแรงดึงดูด เออ นะคะ ข้อต่อไป เชื่อ คุณต้องเชื่อ เมื่อกี้พูดไปแล้ว คุณต้องเชื่อหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ พกความเชื่อไปเต็มกระเป๋า ใส่กระเป๋าเดินทางเพื่อออกเดินทางความเชื่อ ตัดสินใจและลงมือ แล้วก็ทำอย่างมุ่งมั่น ทำด้วยความเชื่อ โฟกัสเป้าหมายไปอย่างผู้ทรงพลัง ไปให้ถึง ไปให้ถึงให้ได้ ใครหน้าไหนมาขวาง คุณอย่าเสียเวลาไปทะเลาะเบาะแว้งนะ ความทะเลาะเบาะแว้งเป็นพลังงานลบ คุณจงมุ่งหน้าไปตามเส้นทางที่คุณตั้งใจตั้งหวังและปรารถนา จงไปให้สุดทาง ไม่มีใครเขานับศพล้มเหลวหรอก คุณต้องจนกว่าคุณจะไปถึง คุณก็นับ ถ้าจะนับความล้มเหลว ก็คือเป็นเส้นทางของความภาคภูมิใจไปถึงตรงนั้นน่ะ มันต้องมี มันต้องมีซาก บนเส้นทางของความสำเร็จ มีรอยเท้าทิ้งไว้เสมอ อันนี้น่าฟังมากนะคะ เราแกะรอยไง มีร่องรอยให้เราแกะเพื่อไปถึงฝั่งฝัน สำหรับคนสำเร็จ ขอขอบคุณคนสำเร็จบนโลกใบนี้ ขอขอบคุณช่องทุกช่องที่ทำให้เรามี มีให้เราได้ส่องหาความรู้ให้เราได้พัฒนาทักษะชีวิตเพื่อไปต่อ ต้องขอบคุณอย่างสุดหัวใจเลย ถ้าไม่มีช่องพี่น้อง YouTube ทั้งหลายแหล่เนี่ย มันยากนะ ที่จะไป ที่จะไป ที่จะเปลี่ยนตัวเราเองไปเป็นคนใหม่ เพราะเราก็ดูแบบอย่างของคนสำเร็จเขาทำ แล้วเราก็ทำ และถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่มันยิ่งใหญ่ เราต้องยอมจ่าย อันนี้อีกข้อหนึ่งที่ไปเจอมานะ บางคนเขาก็ คือไม่มีใครหรอกที่ไม่จ่ายนะ เพราะเท่าที่ดูมา บางคนเขามีองค์ประกอบครบหมดแล้ว เขาพร้อมที่จะประสบความสำเร็จ แต่สังคมมนุษย์ สังคมประเทศ สังคมโลก ต้องการใบเซอร์ ใบการันตี ประเทศไทยพูดใบการันตี ใบ certificate ใบที่คุณไปอบรมมา ไปเรียนรู้มา เพื่อที่จะเอามาอ้างอิง อย่าง อย่างถ้าเป็นมหาลัยก็จะเป็นวุฒิการศึกษา ถูกไหมคะ เออ อันนั้นแหละ เขาต้องการใบนั้นน่ะ เหมือนใบกิตติบัตร ใบผ่านการอบรมใบอะไร เพื่อมายืนยันว่าคุณผ่านเรื่องนี้มานะ คุณไม่ได้มั่วมา อันนั้นนะคนสำเร็จเขาไปไล่ล่ามานะ เต็มเลย คุณก็ลองไป อบรมคอร์สโน้นคอร์สนั้นคอร์สนี้ แต่ต้องเกี่ยวข้องกับเส้นทางที่คุณจะไปประสบความสำเร็จนะที่รักทุกคนทั้งหลายที่ติดตามช่องแสงแรกหนึ่งล้าน Subscribe เราจะเล่นกันแรงๆแบบนี้เลยนะคะ เอามาเพื่อมาเป็นใบเบิกทาง บางคนที่เขาอยากจะเข้ามาส่องคุณเนี่ย คุณมีใบนี้เพื่อที่จะให้เขาดูได้ไหมว่า เอ้าคุณผ่านการอบรมเรื่องนี้มานะ แต่จริงๆแล้วคุณน่ะเก่งกว่าใบนั้นตั้งเยอะ ต่างประเทศเขาไม่ได้ค่อยแคร์ค่ะ เรื่องแบบเนี้ย เพราะเขาใช้ ต่างประเทศเขาจะมองผลลัพธ์เลย ผลลัพธ์คุณมา อ้าว คุณ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน ผลลัพธ์คุณคืออันนี้ จบ เขาไม่ได้ถามคุณว่าคุณจบอะไรมาเลย นะ ตอนนี้ผลลัพธ์คุณแค่นี้ คุณ เขาจะมองว่าคุณต้องผ่านอะไรมามากมาย คุณถึงได้ผลลัพธ์อันนี้ ต่างประเทศเขาเป็นแบบนั้นค่ะ เดี๋ยวจะเอาเรื่องเล่าแฟนคลับ แฟนตัวจริงจากต่างแดน ในคลิปต่อไปต้องตามกันนานๆนะคะ อันนี้เป็น the top secret นะคะ เอาเรื่องต่อไป เรื่องของ เอา เอาพลัง เอาพลังโฟกัสแล้วเนาะ โฟกัส เชื่อ อ๋อ อีกอันหนึ่งนะ อีกอันหนึ่งขอให้มันเป็นเรื่องของจิตดีกว่า จิตใจ จิตวิญญาณ จิตใต้สำนึกของคุณนะ อันนี้นะคะ คุณต้องรักและศรัทธาตัวเอง อย่างสูงที่สุด อย่างมากที่สุด เท่าที่การเกิดมาเป็นมนุษย์ครั้งหนึ่งเนี่ย คุณต้องเข้าให้ถึงเรื่องนี้ให้ได้ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จทั้งหมดเลย พูดแล้วก็จะร้อง เพราะว่าสิ่งเรื่องเรื่องเรื่องที่มันเป็นเหตุ วิกฤตในชีวิต ดวงไทยเองก็ขอนะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลจักรวาลให้ปกป้องคุ้มครองให้ให้รอดให้ชีวิตของคนที่เรารักรอดปลอดภัย แต่ก็ขอได้แค่คนเดียว คนแรกเขาก็ไป จากชีวิตเราคือทุกชีวิตเขามาแค่นั้นนะ แล้วเขามาเนี่ยมามามาเกี่ยวข้องกับชีวิตเรานะมันก็ไม่ได้บังเอิญ เรา มีชะตาชีวิตจากเรื่องอะไรต่างๆที่เกิดมาแล้วมันก็ดึงชะตาชีวิตของคนที่อายุเท่านั้นน่ะ มาเพื่อที่จะมา เจอเราแล้วเขาก็จากไปเพราะเรานี่แหละดึงเขาแล้วเขาก็มีชะตาชีวิตของเขาแล้วก็เราก็มาเจอ แล้วเราก็เดินทางต่อ นั่นคือเป็นเรื่องของการทำงานของ จิต วิญญาณ นะคะ คุณต้องรักศรัทธาและเชื่อมั่นในตัวตนสูงสุดของตัวคุณเองให้คุณรู้ไว้ว่าจิตวิญญาณของคุณ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพระผู้เป็นเจ้า มีจิต ทุกดวงของจิตจักรวาลอยู่ในหนึ่งเดียวของคุณ เพราะทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้คืออันหนึ่งอันเดียวกัน ลมหายใจที่เราหายใจอยู่เนี่ย ก็คือลมหายใจที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เคยใช้ มันจะศักดิ์สิทธิ์มากถ้าเรารู้ว่าลมหายใจที่เราหายใจก็เป็นของพระองค์เหมือนกัน นะคะคุณต้องเคารพตัวเอง ใครใครหน้าใดหน้าไหนบนโลกใบนี้ไม่เคารพคุณไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าเรารักเชื่อมั่นศรัทธาและเคารพตัวเราเอง เราจึงตัดสินใจที่จะมาเป็นเราและเดินทางต่อเพื่อ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่เราปรารถนามันมีมากขึ้นผลลัพธ์ของเรา หนึ่งชีวิต ดูแลปกป้องช่วยเหลือทุกคนที่เราดูแลรับผิดชอบทั้งหมดได้สบายๆ ทำไมเราจะไม่เคารพตัวเอง เราถึงต้องรักศรัทธาเชื่อมั่น และเคารพตัวตนสูงสุดของเราเพราะเราไม่ใช่คนเดียวในนี้ เรามีตั้งหลายดวงจิตที่หลอมลงมาเป็นตัวเราหนึ่งชีวิตและหนึ่งวิญญาณ เพื่อให้ควบแน่นเพื่อให้เป็นความเข้มข้นของพลังงานให้เรา เสกสร้างเนรมิตชีวิต เพื่อไปประสบความสำเร็จ วันนี้จะไม่เครียด ห้ามเครียดห้ามเครียดเราต้องยิ้มนะคะ ช่องนี้คือช่อง ความสุข ชีวิต ต้องเสกสร้างความสุขบนเส้นทางของ ตามรอยเส้นทางของคนสำเร็จ ไปติดๆนะคะ ใครสำเร็จช่องไหนเราจะตามแกะรอยไปติดๆเลย แล้วเราก็จะเสกสร้างผลลัพธ์ให้มันได้เท่ากับคนที่เขาสำเร็จ เยอะแยะมากมายมหาศาล แล้วเราก็มาแบ่งปันช่วยเหลือเผื่อแผ่อะไรที่เราแบ่งปันได้เราก็จะแบ่ง วันนี้มาแพงมากเลยนะ คีย์แพงโคตรๆเลยนะ เอามาบอกพี่น้องแสงแรกถ้าใครได้ติดตามวันนี้ช่องนี้นะ คุณเอาไปใช้นะเกิดประโยชน์สูงสุดเลย แต่บางคลิปที่ผ่านๆมาบางทีก็พูดผิดบ้าง พูดถูกบ้าง คือคนตามต้องเป็นคนที่เก่งนะ ต้องเอาไปใช้ให้ถูกนะ คนพูดผิดก็ผิดไปนะ คนใช้ต้องเอาไปใช้ให้ถูกนะ แต่วันนี้ดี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  ผลลัพธ์ดี เรา ต้นกำเนิดของความรักความศรัทธาความเชื่อมั่น เราต้องมีความสุข ความสุขมันเกิดจากอะไรคะ เกิดจากการเอาเป้าหมายปลายทางที่เรารู้ว่ามัน มันเกิดขึ้นจริงแล้วในอนาคต มาใส่ไว้ในนี้เพื่อมีความ รักความศรัทธาความเชื่อมั่นและมุ่งมั่นทุ่มเทว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้นเราถึงต้องทำให้สุดใจไง ทำให้หมดจิตหมดใจหมดแรงหมด ความเชื่อใส่เข้าไปให้เต็มแม็ก เพื่อที่เราจะได้คู่ควรไง อันนี้ก็สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคุณอย่าตั้งเป้าหมายเล็กจนเกินไปนะ เพราะ ที่น่ากลัวกันนั้นคือตั้งเป้าหมายเล็กแล้วทำได้อีก คุณฟังไม่ผิดนะ เป้าหมายเล็กเกินไปแล้วก็ทำได้แล้วก็แอบปลื้ม คุณมีศักยภาพมากกว่านั้น อย่างสมมติว่าฉันต้องทำ ออนไลน์ได้เดือนละ สองหมื่น บาท ฉันพอแล้วแบบเนี้ย จริงๆแล้วคนที่เขาประสบความสำเร็จในช่องออนไลน์ในช่องโลกดิจิทัลในช่องยุคปัจจุบันนี้เนี่ย มันมากมายมหาศาลเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านและมากกว่านั้น ที่เขา เป็นนักเทรด เห็นไหม เป็นสายคริปโตเคอเรนซีเห็นไหมเขาทำกันโอ้โหสิบล้านร้อยล้านพันล้านแผบเดียว แต่ เราต้องถนัดนะ ต้องถนัดต้องเรียนต้องศึกษาต้องอยู่กับมันแบบเข้าสิงนะคุณถึงจะทำได้นะ อันนี้ไม่เล่าเพราะว่าเคยไปเป็นนักเทรดมาแล้วนะ ทั้งเทรดหุ้นไทยทั้งเล่นคริปโตนะมั่วไปหมดเลย ก็สิงอยู่ประมาณปีหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่เส้นทาง ก็ออกมา เป็น ก็ขอบคุณที่ได้ศึกษาเรียนรู้นะจะได้รู้ว่า เอออันนี้ไม่ใช่เส้นทางฉันนะไม่ได้ทำกำไรเลยแต่ก็ไม่ขาดทุน ก็แช่อยู่นั่นแหละนะคะแช่สนุกสนานมาก เพราะว่า งบน้อยเราก็เล่นน้อยๆเพื่อให้ เหมือนเราไป อยากไปรู้ว่าเขาทำยังไง ไปนั่งลุ้นทั้งวันน่ะ เครียด ถ้าเป็นประเภทเล่น day trade เทรดในช่วงเวลานั้น แต่ก่อนเทรดเราต้องดูข้อมูลโหตั้งแต่ ตื่นมาเลยอะ ดูหุ้นตรงนู้นตรงนั้นตรงนี้ดูตลาด สิงคโปร์ตลาดนอกตลาดจีนตลาดโอ้ ความรู้เยอะมากแต่เวลามาเอามาใช้เพื่อที่จะมาสร้างเงินเนี่ยแป๊บเดียว ไม่กี่วินาทีเงินหายหมดเลยไม่กี่วินาทีได้เงินหมดเลย <coughs> โอ้ขอโทษค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนเพราะว่าสุขภาพวันนี้ไอ แล้วก็พบกันที่ความสำเร็จค่ะทุกคนเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณมากสวัสดีค่ะ